คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดประสบการณ์การขับขี่ มาร่วมปฏิวัติวงการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และเดินทางสู่อนาคตไปพร้อมกับเรา Hello Future Fellow Fun Function Future Rapid Life Companion.
Hello Future สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือจากแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉันบิวพิญญดาเดชบุญญาพิชาติ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ โดยบริษัท Smartech Motor ผู้ผลิตและพัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า FELO และ Rapid นะคะ วันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเดินทางในโลกแห่งอนาคตค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ กับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต นวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะ ให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดในอีกสักครู่นี้นะคะ และด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ให้มีศักยภาพสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่ ด้วยวิสัยทัศน์แห่งผู้นำ โอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญ ดรณรงค์สิริเลิศวรกุล รองกรรมการผู้จัดการบริหาร บริษัท Smartech Motor จำกัด ขึ้นกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญท่านและขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ส่วนของ Smartech Motor ในงานนี้เรานำเสนอรถไฟฟ้าแห่งอนาคต สอง แบรนด์นะครับ คือ FELO และ Rapid ในส่วนของ FELO นะครับเรานำเสนออย่างหลากหลายในหลากหลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของ เอฟ ดับเบิลยู Series ได้แก่ เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์สาม และที่สำคัญนะครับ เป็นที่นิยมอย่างมากคือตัว เอ็ม วัน ต้องเรียนนะครับว่า เอ็ม วัน ที่แสดงในงานนี้เป็นโมเดลใหม่ที่มีการปรับปรุงทั้งในแง่ของคุณภาพและประสิทธิภาพในการใช้งานที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยเฉพาะผู้ที่สนใจแกดเจิตขนาดเล็กนี้นะครับ ในส่วนของ Rapid เองที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ ศูนย์เก้า เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด วันนี้ในงานนี้เรานำเสนอ เอส อาร์ สองศูนย์แปด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้น จะมีสมรรถนะและก็ประสิทธิภาพที่สูงกว่า เอส อาร์ ศูนย์เก้า และ หนึ่งศูนย์แปด มีข่าวดีที่อยากจะแจ้งทุกท่านทราบด้วยนะครับว่าปัจจุบัน Smartech Motor ได้เข้าร่วมโครงการ อี วี สามจุดศูนย์ กับทางกรมสรรพสามิตเรียบร้อยแล้ว และทางเราเองนะครับมีความยินดีที่จะประกาศราคานะครับที่เป็นราคาที่ได้รับการส่วนลดจากภาครัฐที่ราคาลดลงไปอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท ซึ่งจะทยอยประกาศในอีกหลายๆรุ่นต่อจากนี้ไป และเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในเดือนเมษายนนี้นะครับท่านจะสามารถพบมอเตอร์ไซค์เหล่านี้ได้จากดีลเลอร์ของเราทั่วประเทศตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป เรียนนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกท่านและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ในงานนี้นะครับเรานำเสนอ Big Bike ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครั้งแรกของประเทศไทยทั้งสองรุ่นนะครับคือ Big Bike ของ FELO และก็ Big Bike ของ Rapid อีกสักครู่นะครับเราจะได้ชมนะครับว่า Big Bike ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะมีประสิทธิภาพสูงขนาดไหน ท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของท่านได้อย่างไร้ขีดจำกัดครับ ขอบคุณครับ
โอกาสนี้ขอขอบพระคุณดรณรงค์สิริเลิศวรกุลเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านให้เกียรติกล่าวเปิดงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะ เป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนรอคอย กับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ ขอเชิญท่านสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เตรียมพบกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก FELO โอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณจางจิงยี่ ผู้ก่อตั้งบริษัทออกแบบวิศวกรรมรถแข่ง และผู้ก่อตั้ง FELO ทำการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเราค่ะ Please welcome Mister Zhang Jingyi on the stage, please. และตอนนี้ค่ะทุกท่าน Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะสำหรับวินาทีต่อจากนี้ไปค่ะ เราจะร่วมกันเปิดนวัตกรรมกับเทคโนโลยีสู่อนาคตไปพร้อมๆกันค่ะ
การขับเคลื่อนที่ทำให้เราพัฒนาไปข้างหน้านำมาซึ่งนวัตกรรมใหม่ สู่โลกอนาคต ห้า สี่ สาม
Three, two,
สอง
one. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ว้าว น่าสนใจมากๆเลย
FELO TOOZ นวัตกรรมที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในสไตล์ Touring อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ พร้อมฟังก์ชันที่ให้ความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ขับขี่ได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับการชาร์จแบบ Type ทู สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบ นาที หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสอง นิ้ว พร้อมติดตั้งระบบนำทาง Navigator และยังรองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันมัลติมีเดียได้มากมาย พร้อมระบบ ที พี เอ็ม เอส เสริมความปลอดภัยกับระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานร่วมกับระบบ Traction Control กล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบลำโพงรอบทิศทาง หก Channel ติดตั้งกล่องทำความเย็นขนาด แปด ลิตร ที่ดีไซน์มากับตัวรถ ตัวรถยังมีเทคโนโลยี วี ทู แอล ที่สามารถใช้แบตเตอรี่เพื่อจ่ายพลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้อีก การออกแบบในทุกมิติได้อย่างสมบูรณ์ และนี่คือเทคโนโลยีขั้นสูงจาก FELO TOOZ
และจากแนวคิ ที่สร้างสรรค์นะคะสู่เทคโนโลยีของ FELO TOOZ ที่ทุกท่านได้เห็นและได้สัมผัสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดค่ะ ที่จะนำทุกท่านก้าวสู่โลกแห่งอนาคต และนวัตกรรมใหม่ล่าสุดไปพร้อมๆกัน โอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ดรณรงค์สิริเลิศวรกุล รองกรรมการผู้จัดการบริหาร เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่จาก Rapid ขอเสียงปรบมือให้กับท่านค่ะ และตอนนี้บิวเชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาตื่นเต้นแล้วก็มายลโฉมนวัตกรรมใหม่ไปด้วยกันนะคะโอกาสนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้ว เชิญทุกท่านร่วมกันเปิดนวัตกรรมใหม่สู่อนาคตไปพร้อมกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง มอเตอร์ที่สามารถรีดพลังการขับเคลื่อนสูงสุดถึง สิบห้า กิโลวัตต์ ขับขี่ได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังแบบ Single Side Swing Arm ให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนที่ดี ด้วยน้ำหนักที่เบา ความปลอดภัยกับระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานร่วมกับระบบ Traction Control รองรับการชาร์จแบบ Type ทู ที่สามารถชาร์จเต็มภายในเวลา สอง ชั่วโมง ดีไซน์ที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนี่คือจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัยที่สุด Rapid เค หนึ่งเก้าแปดแปด
เคหนึ่งเก้าแปดแปด และนี่ก็คือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่สุดของนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อกำเนิดสมรรถนะทรงพลังขั้นสุดแห่งอนาคตนั่นเองค่ะ